วิธีลบรูปภาพหน้าปกใน Facebook สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้ก็จะมาสอนทุกท่านลบรูปภาพหน้าปกของเราใน Facebook นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่เฟซได้เลย จากนั้นกดเข้าไปที่ขีด3ขีด มุมบน ขวามือ ไปที่ขีด3ขีด มุมบน ขวามือ จากนั้นกดแตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเราค่ะท่านผู้ชม พอเรากดเข้ามานะ อันนี้ให้เรากดแตะไปที่รูปภาพหน้าปกของเราค่ะ ทีนี้เราจะเห็นแบบนี้ จะมีดูหน้าปก อัปโหลดรูปภาพ เลือกรูปภาพ และอื่นๆนะคะ อันนี้ให้เรากดไปที่ดูหน้าปกโปรไฟล์ พอเรากดไปที่ดูหน้าปกโปรไฟล์แล้วให้เรากดไปที่จุดวงกลม3จุดมุมบนขวามือ กดไปที่จุดวงกลม3จุดมุมบนขวามือ จากนั้นจะเห็นคำว่า แก้ไขคำบรรยาย ลบรูปภาพ บันทึกลงในโทรศัพท์และอื่นๆ ให้เราเลือกไปที่คำว่า ลบรูปภาพค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เราเลือกไปที่ลบรูปภาพนะคะ เดี๋ยวน้ำจะขออนุญาตอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นรูปไหนเนาะอย่างเช่นรูปนี้นะคะ น้ำจะกดลบปุ๊บ มันก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมาให้เรากดไปที่คำว่าลบ เพียงเท่านี้นะคะ รูปภาพหน้าปกของเราก็จะถูกลบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ